ครับ สวัสดีครับ จากเพจรับซ่อมไฟฉายโมดิฟายไฟฉายแรงสูงนะครับ by ช่างมิ้นนะครับ ก็ เดี๋ยวมาดูไฟฉายยี่ห้อ ThruNite นะครับ ThruNite อ่านถูกไหม <laughs> ภาษาอังกฤษไม่เก่งเหมือนเดิมนะครับ ก็รุ่น TN12 นะครับ ตัวนี้เป็นหลอด XML 2นะครับ ตัวนี้เป็นหลอดXML 2 U2 หรือ U3 ไม่แน่ใจนะครับ ก็ตัวนี้นะครับคือลูกค้าทำเสียมา คือ driver มันช็อตนะครับ แล้วก็โหมดการทำงานก็หายไปเลยนะครับ กล้องจะตก โหมดการทำงานของเจ้าไฟฉายตัวนี้นะครับ มันก็หายไปเลยนะครับ ก็ต้องทำการดัดแปลง driver ใหม่นะครับ ก็คือเอาของรุ่นอื่นมาใส่แทนนะครับ เพื่อให้ตัวไฟฉายนั้นกลับมาทำงานได้นะ แล้วก็ แรงมีความแรงมากขึ้นกว่าเดิมด้วยนะครับ มีความแรงมากขึ้นกว่าเดิมด้วยนะ สเปคเดิมนะครับ น่าจะอยู่ที่ประมาณ ผมจำไม่ได้ว่าน่าจะเป็น 600 หรือ 650 ลูเมนนะครับ สเปคเดิมของเจ้าไฟฉายรุ่นนี้นะ น่าจะ 650 นะครับ แต่อันนี้นะครับก็ที่โมใหม่นะ โมใหม่นี้คือเป็น 1,100 ลูเมนนะครับ 1,100 ลูเมน <coughs> ฟังไม่ผิดนะครับ ค่าความสว่างจะสว่างกว่าเดิมนะครับ 1,100 ลูเมนนะ อันนี้หมด1อ๋อไม่ใช่ ขอพับเบาแสงก่อน ปิดแสงไฟนะครับ หมด1หมด2หมด3นะครับ นี่นะ จะมี 3 ระดับแสงแล้วก็โหมดที่ 4 เป็น strobe โหมด 5 เป็น SOS นะครับ แล้วก็สามารถสั่งปิด ตัวโหมดกระพริบได้นะครับ สมมุติถ้าเราจะไม่ใช้โหมดกระพริบนะ ก็คือเปิดโหมดไฟฉายมาระดับแสงที่เบาสุดเลยนะครับ นี่ อันนี้คือเบาสุดแล้วรอแสงไฟหน้ากระพริบนะครับ ก็พอกระพริบเสร็จปุ๊บกดปิดนะครับ ก็จะเป็นการสลับโหมด สั่งปิดโหมดกระพริบ หรือโหมด SOS นะครับ อันนี้ผมได้ทำการสั่งปิดไปแล้วนะ เดี๋ยวมาลองเปิดดูนะครับ เห็นไหมโหมดกระพริบหายไปแล้ว นะครับ หรือถ้าจะให้โหมดกระพริบกลับมานะครับ ให้โหมดกระพริบกลับมาทำงานได้นะครับทำเหมือนเดิมเปิดโหมดเบาสุด รอแสงไฟกระพริบแล้วกดปิดนะครับ พอกระพริบเสร็จแล้วกดปิดอย่างเงี้ยนะครับ โหมดกระพริบก็จะกลับมาทำงานนะครับ นี่นะครับ ลูกเล่นฟังก์ชันง่ายๆนะครับไม่ยากไม่ซับซ้อนอะไรนะ แล้วก็ โหมด Memory นะครับถ้าเราเปิดแสงระดับแสงไหนที่เกินไว้5วินะครับ เปิดระดับแสงไหนเกินไว้5วินาทีมันจะเข้าสู่ Memory Mode นะครับก็คือจำแสงสุดท้ายที่เราเปิดไว้นะครับแบบนี้ เมื่อกี้ผมเปิดแสงกระพริบไว้นะครับ เปิดโหมดกระพริบไว้นะครับเปิดมาก็ยังกระพริบเป็นกระพริบเหมือนเดิมนะครับอันนี้เขาเรียก Memory Mode นะครับ แต่ถ้าเปิดแล้ว แสงไม่ถึง5วินาทีนะครับ มันก็จะเป็นการเปลี่ยนระดับแสงไว้เรื่อยๆนะครับ แต่ถ้าเราเปิดค้างไว้เนี่ยนะครับสมมติผมเปิดโหมด SOS ไว้กันอันนี้โหมด SOS จะกระพริบช้านะครับแบบนี้ เดี๋ยวผมเปิดโหมด SOS ทิ้งไว้นะครับ ผมปิดนะครับ ปิดแล้วพอเปิดมาใหม่นะครับ เปิดมาใหม่ก็ยังเขาเรียกอยู่ Memory Mode นะครับ Memory Mode ก็คือเปิดจำแสงสุดท้ายที่เราเปิดทิ้งไว้นั่นเองนะครับ เวลาเปิดไฟฉายก็จะไม่ต้องมานั่งไล่ระดับโหมดว่า อันนี้โหมด1โหมด2โหมด3นะครับไม่ต้องมานั่งไล่ระดับนะ ถ้าเรานี้เราอยู่โหมดเบาสุดก็ได้นะครับ โหมดเบาสุดนะ ถ้าเราเปิดทุกครั้งนะครับถ้าสมมุติว่าเราเปิดโหมดเบาสุดแล้วเรารู้สึกว่าแสงไฟหน้ามันกระพริบ นะ ไม่ต้องตกใจนะครับอันนี้มันคือสั่งการ Memory Mode ของมันคือปกตินะครับไม่ต้องตกใจว่ามันมีปัญหาอะไรไหมมันไม่มีปัญหาอะไรเลย มันแค่ว่า จะให้เราเลือกโหมด สั่งปิดหรือเปิดโหมดกระพริบนั่นเองนะครับ ทุกครั้งที่เราเปิด Memory เปิดแสงสุดท้ายแสงเบาสุดนะครับ มันจะเข้าสู่ Memory Mode ก็แค่นั้นเอง ถ้าเราไม่กดปิดไฟฉายมันก็จะข้ามช็อตนั้นไปเลยนะครับไม่มีผลต่อแสงไฟฉายอะไรนะครับแบบนี้ นะครับ โอเคครับก็เดี๋ยวมาดู เดี๋ยวเราออกไปรีวิวแสงกันด้านนอกดีกว่านะครับว่า แสงเป็นแบบไหนผมขอหยุดวิดีโอไว้ก่อนเนาะ โอเคนะครับเดี๋ยวผมไปรีวิวแสงด้านนอก ครับเดี๋ยวมารีวิวแสงต่อนะครับว่าแสงจะสว่างประมาณไหนนะครับ นี่นะครับผมก็อยู่หน้าบ้านนะครับ นี่นะไฟฉาย ThruNite นี่นะครับ อันนี้โหมด1นะครับโหมด1โหมด2โหมด3นะครับ ค่าสว่างก็ประมาณนี้เลยนะครับ นี่ผมลองไล่ระดับแสงลดระดับแสงหน้าจอให้ดูนะครับว่า สว่างประมาณนี้แบบนี้นะครับ ค่าสว่างประมาณ 1,100 ลูเมนนะครับ ประมาณนี้ ของจริงไม่จกตานะครับ แล้วก็ ตัวนี้นะครับ ใช้แบตเตอรี่ 18650 ได้อย่างเดียวนะครับ ผมบอกไว้ก่อนนะ โมแล้วแปลง driver แล้วนะครับ ใช้แบตเตอรี่ขนาด 18650 ได้อย่างเดียวนะครับ แบตเตอรี่ที่เป็นขนาด 123A แบตเตอรี่ 123A ใช้งานไม่ได้แล้วนะครับ 123A 2 ก้อนใช้ไม่ได้นะ ไฟเกินนะครับ ไฟเกินก็ถ้าใส่ไปถามว่าจะเกิดอะไรขึ้น วงจรไหม้นะครับ วงจรจะใช้งานไม่ได้เลยนะ นี่ นี่นะครับ นี่ 2 3อันนี้เปิดโหมดเบาสุด รอแสงไฟหน้ากระพริบ จะให้แสงกระพริบกลับมานะครับพอกระพริบแล้วกดปิดแบบนี้ นี่นะครับ แสงกระพริบก็กลับมาเหมือนเดิม นี่แบบนี้นะครับ แบบนี้เลยนะ เปิดโหมดเบาสุดนะครับ รอไฟหน้ากระพริบแล้วกดปิดนะครับ นี่ ปิดแล้วเนี่ยเห็นไหมโหมดกระพริบก็จะหายไปนะครับ โหมดกระพริบจะหายไปนะครับ ถ้าโหมดกระพริบกลับมาก็เปิดโหมดเบาสุดเหมือนเดิมนะครับ รอไฟหน้ากระพริบแล้วกดปิด โหมดกระพริบก็กลับมาทำงานได้ปกตินะครับ นี่นะครับ โอเคครับก็ ขอจบรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่าไม่มีอะไรแล้ว <laughs> นะครับ ก็ พี่ๆท่านใดสนใจซ่อมไฟฉายหรือโมไฟฉายนะครับ สอบถามพูดคุยกันได้นะ หรือจะโทรมาพูดคุยกันได้นะครับ เบอร์ที่เบอร์โทร 091-4232399 นะครับ ช่างมิ้นนะครับ ติดต่อพูดคุยสอบถามได้นะครับ ขอเวลาตั้งแต่ เวลา 10 โมงถึง ไม่เกิน 4 ทุ่มนะครับ หลังจากนั้นไม่ต้องโทรมานะครับ ผมขออนุญาตนอนนะครับ โอเคครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ จากเพจรับซ่อมไฟฉาย โมดิฟายไฟฉายแรงสูงบายช่างมิ้นนะครับ สวัสดีครับ